ฮัลโหลสบายดีนี่ตันทับเขาชื่อช่องน,นี่แล้วนะมี่ชาแนลตอนนี้นาะเขาก็ยืนที่แข่งของมวนเนาะอยู่เมืองอยูม่มาลซึ่งอยู่บ้านของทีจิ๋วยูโนวันนี้เขาสิม,มารีวิวบ้านใหม่ของทีจิ๋วยูโน2สองหลังเนาะซึ่งใกล้จะแล้วแล้วหลังนี้กะเออนี่ใกล้จะแล้วกับร้อยเปอร์เซ็นต์่นะเอออะลรอันนี้เป็นบ้านหลังเก่าเนาะนี่นนเดี๋ยวจะน้อยเขาสิไปถ่ายบ้านหลังใหม่ให้เ่องอันนี้คือน้องของทีจิ๋วยูโน่ไม้ อันนี้คือหลานของที่เจอนอยู่เนาะสวัสดีนี่คือหลานอันนี้สายอันนี้กับหลานนี้กับหลานยิ่งแค่ไหนเป็นลบอันี้จะพ่นเขี้ยวใหญ่นะอันนี้กับหลานเนาะโอเมียนเรานี่ตอนนี้เขาเขาเขากำลังกินส้มอยู่เนี่ยว่ามันหลานแล้วมันยังเหลินหลานโอ้ได้แล้วเหวานเกินนี่บานคนไม่พลาดความหวานไม่ได้นี่เอานี่ป้าน นี่อันนี้ก็คือบ้านใหม่ของที่จีบหลังที่หนึงเนาะนี่ซึ่งใกล้สีแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่กันยังบอร์เล่อเือนี่ยังบ้านใน่่บานองเยี่ยมเธอนี่หลังใหญ่เนาะกว้างแหงนี่สวยมากเกือบจะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กันยังบอร์เล่อเือนี่อันนี้เป็นเดินอมแอมบ้านของที่จิบอยู่เนแมนบัตตัวนี้ นี่อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าของเจมเนาะซึ่งกูดนอนอยู่ในนี่เนาะมาลุกมาเลยอันนี้เป็นบ้านเก่านี่อันนี้เป็นเดินเดินหน้าบ้านนี่อันนี้เป็นป้าของเจม นี่ชับนี่ยางมานี่อันนี้มันไข่เกาะไอ้เขยนี่อันนี้มันไอ้เขยของที่เจี๋ยอยู่ายดีอันนี้มันแม่วึ้งัลโหลแม่วึ้งมันจะเป็นจักเรือซึ่งแซววอกกินหมูกส่งผมเอา เฮ้ยนี่กินสมองวงอันนี้หลานของจิมซื้อวอนอันนี้ซื้อเอี้ยวอันนี้ซื้อยังซาปินแม่นรอยิงเข่าบิงยิงเข่าเงี้ยเข่าขื่ออะไรเงี้ยโอเคตอนนี้เฮากะสีไปเบิ่งงานใหม่ของที่จิ๋มยังโนเนาะโอเคไปก่อนนี่โอเคตอนนี้เฮาก็ได้คี่ เราอยากเกาะรถที่ไฟฟ้าเร่ตอนนี้เขาได้ขี่รถที่ไฟฟ้าออกไปบ้านของฉีนร้อนไหมตอนนี้เราไปตอนสวยตอนแดดโคตรแรงอยากาศจรงมากเลยนะอร้อมเ่า โอเคเนาะตอนนี้เขาก็ได้มาฮอดบ้านใหม่ของพี่เจมเป็นที่เียบร้อยแล้วเนาะอันนี้อยู่บ้านยังก่อนยังเป็นเขตบ้านทำฟวงเออยังเป็นเขตบ้านทำฟวงกับอมเอ็มบ้านหลังเกา่าใกล้ๆก,ก,กันพีตอนนี้เอาสิมาอเบิ่งบ้านใหม่พี่เจมเนาะตอนนี้มันกันแล้วเอาประมาณจิตหแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเนาะพีอีอย่างแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่พีด่านถือนี่ยังใส่พีด่านปูกระโลนี่ตอนนี้อันน,นี้กำลังปูบานพื้นเนาะโอ้ยบเมนปูพื้นทีพื้นนี่

ข้ามาตอนสวยนะมันก็นอยากฮ้อนๆหนะน่อยหนึ่งนี่อันนี้คือหน้าประตูใหญ่เอาสิไปเบิ่งห้องอัดของี่เจียงยูโน่เนาะน, <Nope. S 1> นี่อันนี้อ่ะชิเจียมว่าชิส่อ่ะอย่างก็แก้วเนาะใส่แว่นแก้วอันนี้เป็นทางเข้ามันถึเงี้ยๆหน่อนึง อ่ะห้องอัดกระสิกว้างประมาณนี้เนาะกว้างแหงนี่กว้างแห้งอ่อโคตรกว้างเห็ดหนาสองซันป่ะเนาะก็หนาสองซันแล้วก็ยังที่ใส่อ่าแทนซับเสียงเนาะเพราะว่าท่านเอาไว้เห็ดเอทเคแต่แดนคุณเล่นอะไรเล่นทรายเหรอนี่กระสิกว้างประมาณนี้โอเคตอนนี้เราสิ่งยากไปเบิร์งห้องนอนเนาะไปบู๊เป็นห้องอัดห้องนอนกับแท้ ออทั้งสองแล้วแหละเออนี่บ้านหลังกันหญ่เนาะกันยัยหรอแหละเพราะว่ามันบริ้น้อยนี่นี่เป็นทั้งประตูข้าทั้งหน้านี่อันนี้ห้องไผรห้องแม่อันนี้คือห้องเม่เนาะนี่มันจะสีเป็นประมาณนี้ก็ห้องแม่น่น อยู่ติดกระฟากนี่ฟากทางลำดับอ่าเป็นลำดับลำดับนี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะแต่ว่ายัางบางห้าเห็ดเอียงน้องพันแล้วที่เาราเพลิดเพลินอยูย่งบาริส่กกำลังเกี่ยมใส่พนเพดาดอันนี้ก็คือห้องอันนี้ก็คือห้องของเจ <c oughs> นโนเนาะนี่มันก็สีประมาณนี้ก็บรวงเนาะสูงไ <c oughs> งร้องทะเล <c oughs> หนึงสองไปแตะยังห้อง G two okay, โอเคเข้าไปเบิรงห้อง G two น,นี่อันนี้คือห้อง G two เป็นห้องคัดมาห้องที่สามเนาะอันนี้เป็นเสื้อของห้องน้ำอันนี้เป็นเสื้อของในห้องมันก็จะประมาณนี้นนนยังบันทันด้ใส่เพดานเดถอะเนาะเป็นห้องใส่อเรือใส่แบบติ๊กตะโลยังไหลเงียวยื เกือบจะเลีล้ยวเลยเนาะอันนี้คือห้องของน้องไมมินนี่ห้องไมมินกระบุมีห้องน้ำอันนี้เป็นส่วนของครนหวห้องสินเข้ามันอยงนี่เนาะนี่ละข้างๆตัวนี้มันห้องอัดของที่เจมพอที่เจมว่าสีทุบนี่ เฮ็ดประตูตทางออกเข้ามาทางในเพื่อเข้าห้องน้ำมอสอันนี้มันเสีดเชนครัวเนาะบอสมอันนี้นะต่อออกไปเฮ็ดเป็นเชนครัวบอสมัได้ต่อแล้วมันจะเสียท่องน้ำอ๋ออันนี้มันจะเส็ยห้องน้ำถุงนอกเนาะนี่เดอมาอาเบริเดียร์มาเดอร์ซีนาธานเดอร์ีมายลาว ตะกว่วงกว่าณนี้นะค่ับผู้ชมเฮ้ยคุณทำอะไรไไนี่บรรยากาศภางนอกเสาเหาือนโคตรไงไง,ไงกาตัวนี้อีกเฮ้ยตัวไรอะ่ะนี่อันนี้น่าจะเป็นบองจอดรถเนาะมันบอกอันนี้น่าจะเป็นบองจอดรถ ละชั้นใดลงทางลงก็จะอย่างบ้านฮิตหลายๆจะลงทางลงเกีบยวเับชัยชนานี่บองเมวาสีฮิตทางน่ะอ,อันนี้จอดรถก็ขอบใจทุกคนนะ FC ทุกคนนะที่อับษมถ้าบ,บ่มีทุกคนก็คือสิบ,บ่มีวันนี้เนาะแต่แน่แน่การลืมจากก่อยละประสบความสำเร็จจะได้หลายๆดีใจน้ำเย้ นี่โอเคเฮากะได้รีวิวบ้านของทีเจมไปทีเรับม้อนแล้วเนาะมันบางทีมันก็อาจจะลาดขาดคาคา,า,าเนาะแต่กะเออแต่กะโอเคฮะเละโอเคเฮากะสิจบคลิปอย่างนี้ก่อนถ้ามากกะอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ให้ตัวนี้เด้อบาย